ครับผมพบกับออยนะครับผม
แกะดิ ไปดูแกะดิ
ตอนนี้อยู่ที่ชิฟวิลเลจอีกแล้ว
ไปดูแกะดิ
ผมมารอบที่สองแล้วครับ อันนี้อะไรก็ไม่รู้ถ้าอ่านออกก็คอมเมนต์
เหรอ มารอบที่สองแล้วเหรอ
นี่นะครับ
กบแล้วกบ
นี่นะครับ
ไปสิ ฮ่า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 มีไก่ด้วย
นี่นะครับ
น่ามีไก่ด้วย
มีไก่
นั่นอ่ะ
ต๊อกต๊อก
แล้วข้างในนั้นก็มีเป็ด
อาหารอะไรเนี่ยจุ๊บ ป้อนได้ไหม
อาหาร อาหารแกะ
ป้อนได้ไหม
เขายังไม่เอามาขาย ไม่กินเหม็น เอ๊ะแกะ
แพะแพะ แกะ
จริงๆเขาให้เข้านะ
แพะ
ดูดิจริงๆเขาให้เข้านะแต่เขาไม่ให้เข้า เบ๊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  ดูแกะ
แพะแกะนะครับผม
ดำนะหน้ามันดำดำตามันดำ
แกะนะครับ กล้องผมกากเป็นอย่างนี้แหละครับกล้องกาก
ไปดูไปดูไปดูแกะไปดูอาหารแกะอันนี้คือขี้แกะ ขี้ของแกะเต็มเลย
ขี้แกะ นี่คือหญิงจุ๊บ ไม่รู้จักหรอครับ
บ้าเหรออย่ามายุ่งอะไรกับฉัน
นี่คืออาหารแกะและนี่คือถังขยะนี่คืออาหารแกะนี่คือถังขยะโอเคครับไปครับ
พูดจะให้ดูทำเปลือกอะไรนี่คือร้านขนม เนี่ย
ร้านขนมนะครับร้านขนม
ไปดูสิ
นี่นี่นี่อันนี้ก็บาบาบาไม่มีอะไรเลย
อันนี้
เหมือนมันชื่อ
นี่นี่นี่เดี๋ยวจะถ่าย
อะไรสักอย่างอะลองสอนวิธีใช้ดิ สวัสดีครับผมวันนี้กับคุณออยสอนใช้อะไรก็ไม่รู้ สงสัยป่ะ บ้านใคร
นี่นะครับเราออกมาข้างนอกแล้ว
ยาย ยาย ยาย
ทางเข้ามาเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับผม
แล้วเปิดไม่ถ่ายแต่ ยาย
นี่นะครับผม
ยาย ยาย
และนี่คือรถตุ๊กๆนะครับ
มั่วไม่ใช่รถตุ๊กตุ๊กรถโดยสาร เนี่ย
ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้ เคยขึ้นไปถ่ายเนี่ยเคยขึ้นมานี่ด้วย
จุ๊บเคยเหรอ
เคยดิ
มากี่รอบแล้ว
เคยมาเนี่ยรอบที่สอง
นี่ครับเราไปดูรถกันนะครับ
เดี๋ยวจะขับรถให้ดู นี่ไม่มีใครเลยเหรอ
นี่นะครับ รถ
พี่เจ๊ ดูดิ นี่ นี่พี่ไอ้มาดูอะไรนี่มาดูอะไรนี่
ล่ะ
ได้ยินเสียงไหม เอ๊ะ นี่
นี่นะครับเดี๋ยวผมขึ้นไปเป็นผู้โดยสาร
แจ๊บ
พื้นที่เต็มแล้ว
นี่นะครับ
เอาเป้าของจุ๊บก็ยังไม่เต็มมามั้ง
ผมเหลือเฟือครับที่ของผมคุณจี๊บนะครับ
เอาไหม
เอาทำไมอะ
เอาทำแมวอะไรล่ะ นี่คือหน้าร้านและนี่คือตู้ไปรษณีย์ ครับผม นี่คือเบรกมือรถนะครับ นี่นะครับผม คุณจิ๊บครับ ไปครับ จิ๊บครับ
จบแล้วไม่ได้ยังไม่ทันลาจบเลย
ก็พิมพ์ไป โอเคครับ ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผม
กด favorite ด้วยดิ
โอเคครับสวัสดีครับ